ตู่ไม่ค่อยถนัดเลยว่ะไอ้หน้าหีเรียกไอ้สัตว์เลยได้ป่ะฮะไม่อยากใส่แมสแล้วว่ะฮะอยากใส่เดี่ยวมึงมากกว่าว่ะตู่แม่โป่งตีนเนี่ยไม่ใช้ไว้เปิดพัดลมได้อย่างเดียวนะตู่เปิดหน้ามึงก็ได้เหมือนกันไอ้เหี้ยปิดเก่งนะตู่ตลาดนัดก็ปิดผับบาร์ก็ปิดโรงเรียนก็ปิดเอาเหี้ยอะไรแดกกูนี่แทบจะเอาตีนขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยตู่ทำไมห้างเปิดได้ทำไมร้านสะดวกซื้อเปิดได้กูไม่เข้าใจไอสัตว์มันเป็นแอร์มึงไงมาฮะไอ้เหี้ยตลาดนัด open air เนี่ยมึงไม่เปิดไอสัตว์อากาศถ่ายเทมึงอย่างโง่โบเลยนะโบยิ่งกว่าหีกับสมองมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ยใช้เหี้ยอะไรคิดอันนี้กูขำว่ะไอ้เหี้ยพอถึงเวลา3 ทุ่มปุ๊บห้ามแดกข้าวที่ร้านค้าใช้หัวควยคิดหรือหัวกระบาลหรือหัวแม่โป่งตีนไอสัตว์พูดแล้วโคตรโจ๊กเลยไอ้เหี้ยเชื้อโรคทำงานไปกะกะลีมั้งเวลาพวกมึงจะพูดเหี้ยอะไรเนี่ยมึงปรึกษากันก่อนไอ้เหี้ยคนนู้นก็พูดอย่างคนนี้ก็พูดอย่างตกลงกูต้องฟังใครผู้นำโง่พวกกูจะตายกันหมดแล้วครับผมบอกให้พวกกูกักตัวอยู่บ้านเนี่ยกันเชื้อ14 วันเอาเหี้ยอะไรแดกครับเอาเหี้ยอะไรแดกดึงหมอยมาเนี่ยฮะผลิตแทนเงินได้เปล่าฮะโง่เหี้ยควายก็คือควายอ่ะก่อนที่จะไปสำรวจดวงจันทร์เนี่ยจ้ะมึงช่วยเอาเงินตรงที่จะพัฒนาไปดวงจันทร์หีแตก for you เหี้ยอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเอาเงินมาซื้อวัคซีนดีกว่ามึงเชื่อกูเหอะและยิ่งคำพูดส้นมือส้นตีนเนี่ยมึงเข้าใจป่ะอย่าไปใช้พูดได้ไงว่าประชาชนเป็นภาระไอสัตว์กูทนพวกมึงมา7-8 ปียัดแม่ฮะพวกมึงอะภาระปิดแม่ให้หมดเหมือนผ้าอนามัยอ่ะที่เขาใช้ปิดตรงหีแต่มึงไปเสือกปิดตรงตูดบอกให้พวกกูสู้ไปกับพวกมึงพวกมึงไม่ต้องรับเงินเดือนไหมไอสัตว์พูดง่ายๆแต่มึงทำให้ดูโง่สัตว์เหมือนเอาพวกควายมาบริหารประเทศจะจงจะจับเหี้ยอะไรกูไม่กลัวแล้วยัดแม่กลัวไม่มีแดกมากกว่าชั่วโมงเนี้ยมาเหอะครับไอสัตว์ใส่เดี่ยวให้ด้วยตู่จะหมัดจะมวยจะควยอะไรก็มาเหอะยัดแม่ไม่กลัวแล้วไอ้เหี้ยทนมาเยอะแล้ว